รวบมือปืนรับจ้างเคยสังหารอดีตกำนันดังในจังหวัดสตูลก่อนผันตัวเองมาเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมนายเสกสิทธิ์อายุห้าสิบปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านพักแห่งหนึ่งในหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรควนขนุนได้จับกุมนางสาวสมพิษพร้อมยาเสพติดให้โทษประเภทยาบ้าโดยจากการสืบสวนขยายผลทำให้ทราบว่านางสาวสมพิษได้รับยาเสพติดมาจากนายเสกสิทธิ์ผู้ต้องหารายนี้ซึ่งมีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้างทวงหนี้ค่ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสตูลและได้ผันตัวเองมาเป็นผู้ค้ายาเสพติดด้วยหลังจากนางสาวสมพิษถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนายเสกสิทธิ์ได้ไหวตัวทันและหลบหนีออกไปจากพื้นที่พนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานกระทั่งศาลจังหวัดพัทลุงออกหมายจับดังกล่าวจากการตรวจสอบทราบถึงพฤติกรรมโหดร้ายของนายเสกสิทธิ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยร่วมกันกับพวกก่อเหตุใช้อาวุธสงครามประเภทปืนอาก้ายิงถล่มนายเนือมอายุหกสิบเอ็ดปีอดีตกำนันชื่อดังในพื้นที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลจนกระสุนทะลุเข้าไปที่ต้นแขนขวาต้นแขนซ้ายและแผ่นหลังรวมเก้านัดและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุมิหนำซ้ำกระสุนดังกล่าวยังถูกเด็กหญิงคนึงนิดอายุห้าขวบเข้าที่บริเวณแขนซ้ายหนึ่งนัดจนได้รับบาดเจ็บโดยขณะนั้นผู้ก่อเหตุทั้งหมดเจ็ดคนวางแผนทำงานกันเป็นทีมมีผู้จ้างวานสองคนมือปืนสามคนมีคนจัดหามือปืนหนึ่งคนและผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนซึ่งปมเหตุเกิดมาจากความขัดแย้งในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามได้สืบทราบว่านายเสกสิทธิ์ผู้ต้องหารายนี้ได้หลบหนีมากบดานอยู่ที่บ้านเช่าไม่มีบ้านเลขที่ในหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาจึงได้วางแผนเข้าทำการปิดล้อมจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเนื่องจากพฤติกรรมการก่อเหตุที่ผ่านมาทำให้คาดว่านายเสกสิทธิ์อาจมีอาวุธปืนหรือมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่เพื่อหลบหนีการจับกุมจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปถึงบ้านพักที่นายเสกสิทธิ์พักอาศัยอยู่จึงได้วางกำลังปิดล้อมโดยรอบบริเวณจากนั้นได้กดดันให้นายเสกสิทธิ์ออกมาจากบ้านพักเพื่อแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่สุดท้ายนายเสกสิทธิ์ยอมจำนนและเดินออกมาจากบ้านพักเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการจับกุมตัวพร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรควนขนุนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป